สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลสนุกสนุกกับพีสมาย วันนี้ก็ กลับมาเจอกับทุกท่านอีกแล้วครับ กับ เกมฟุตบอลดีๆครับที่อยู่ใน รูปแบบของ เกม PES 2020 ครับ วันนี้นะครับ พีสมายก็จะพาทุกท่าน ไปรับชมเกม โตโยต้าไทยลีก นัดที่ 14 ครับ เป็นเกมที่ กระต่ายแก้วอย่างบีจีปทุมยูไนเต็ด เปิดบ้านพบกับ แข้งสายฟ้า BuriramUnited ครับ ก่อนที่ทุกท่านจะไป รับชม การต่อสู้ของคู่นี้นะครับ ฝากทุกท่านนี่ กดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ ฝาก ไปกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กดเป็นกำลังใจให้เราครับ วันนี้ BG ปทุมก็จะมาใน ชุดสีน้ำเงินครับส่วน BuriramUnited นี่จะมาใน ชุดสีครีมครับ BG นี้วันนี้พวกเขาจะเล่น ในระบบ 4-4-2 ครับ แบ็กซ้ายนี่จะเป็นสหรัฐปองสุวรรณแบ็กขวาทิติพันธ์ พ่วงจันทร์
Well, hello, a very warm welcome to you for this evening's game.
แล้ววันนี้
Regrettably, the weather has been extremely unkind to us here.
กองหน้าของ BG ปทุมนี่ก็เป็น
It is wet and flustery
สุรชาติสารพิมพ์จับคู่กับ
and remarkably inhospitable.
บาลอสทาเดลี่ครับ ส่วนบุรีรัมย์นี่
Despite all of that, it is good to see that the faithful from both sides
วันนี้มาใน ระบบ 3-5-2 เหมือนเดิมครับ
have apparently been undeterred. We have a terrific turn up here.
เซนเตอร์แบ็ก3 คนวันนี้มีพัน
The atmosphere is bubbling
ษาเหมิบูลอภิวัฒน์บัวลำหินแล้วก็
despite these adverse conditions.
อันเดสตูเนสครับ
All we need now is for the game to live up to its initial billing.
หน้าเป้าวันนี้ ใช้ เปนาโด กุเอสตาจับคู่กับ สุภโชคสารชาติครับเริ่มเกมครับ มาที่วิกเตอร์
This place simply a monument to the game.
ซินวา ชาววัฒน์วีร ชาติ
So much prestige, so much pride,
พีรพงศ์
so much passion whenever football is played here.
จังหวะนี้กลับมาที่วิกเตอร์
If you're just joining us, we are already underway.
เปลี่ยนมาให้มาสุก ทิติพันธ์
It's come loose.
ยังได้ครับบุรีรัมย์พรรษา มาที่อภิวัฒน์
BuriramUnited are the form side of the moment.
ต่อที่นฤ
5 wins on the bounce.
บดินทร์ ไหล มาให้
Tries to get it forward quickly.
สุภโช
Gets the better of his man.
คจ่ายจังหวะนี้มาทันไหม
That intervention was very necessary.
ไม่ได้ครับ ยัง ติดวิกเตอร์คาร์โดโซอยู่ แต่จ่ายกันมาดีแล้วครับแล้วตอนนี้ยังไง มาที่
Well positioned to make that interception.
เอ้าตูเนสแย่งได้ จักรพันธ์
BuriramUnited are the league's top scorers,
เอาจ่าย จังหวะนี้ไม่ดี
four of them in front of goal.
ครับจักรพันธ์แก้วพรหม มาที่โตติ สหรัฐปองสุวรรณ
Bangkok Glass were grateful to the genius of their manager last time round.
ชินว่า
Look, to alter the intended game plan was a daring move on the manager's part.
ชาววัดวิรชาติ
It wasn't quite working for him, and he accepted his mistake.
มาสุ ทิติพันธ์
And I think what followed merits fair praise.
ดวลกับสัสลักไม่ผ่านแล้ว สัสลัก
And it's played forward.
เปิดยาวจังหวะนี้มา
Oh, good interception.
ชินว่า เปลี่ยนมาให้สหรัฐปองสุวรรณ
Midway through the first half, and there's an impotence about this game that's causing me concern, and probably most of the stadium too.
พีรพงศ์กับจักรพันธ์
Let's just hope that by the end, it'll have been forgotten.
โตติ สหรัฐปองสุวรรณเอา
Well, that looks a foul.
แล้ว ฟาวครับ
Yep, referee's given it.
เป็นจังหวะฟาว ก็เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมครับที่ไป สกัดผู้เล่นของบีจีปทุมในจังหวะนี้ครับ ลูกตั้งเตะโดยโตติเปิดยาวมาแล้วทาเดลี่จังหวะนี้เอ้าเรียบร้อยครับโก โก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  มาแล้วครับประตูแรกในเกมนี้จากฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาลอสทาเดลี่
That is fabulous. Just drink it in.
ออกนำแล้วครับเจ้าบ้านอย่างบีจีปทุมยูไนเต็ดจากบาลอสทาเดลี่ดูกันอีกครั้ง นี่ครับโตติเปิดจังหวะนี้มาแล้ว เตะกลางอากาศเข้าประตูไปเลยครับ เปิดมาสวยมากครับแล้วเนี่ยครับจักรยานอากาศเรียบร้อยเลยครับ1-0
Bangkok Glass get themselves into the lead.
ออกน้ำ ครับ BG
Still a fragile lead, though.
1-0 แล้วจังหวะนี้
They can't afford to sit on this.
สัสลักมาที่จักรพันธ์ กลับมาให้รัตนากรมาที่สุภโชค แล้ว สัสลัก
He could be in here.
ยังไงเอ้าไม่เข้าครับจังหวะนี้
Clears it out of harm's way.
แล้ว ต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับ
Oh,
เกือบไปครับบีจี
the wrong outcome.
จะเป็นบอลพุ่มของบุรีรัมย์ สัสลักพุ่มมาให้เจยอง จักรพันธ์
Gets away from his opponents.
มาที่กูเอสซ่ายิงเรียบร้อยครับโก โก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 
It looks as if it
ตีเสมอตามขึ้นมาแล้วครับ BuriramUnited จากผู้เล่นหมายเลข 21 แบร์นาโด
Oh, high quality goal.
กูเอส ตา
Lovely first touch, sumptuous second.
ทวนประตูกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับดูกันอีกครั้งจังหวะของจองใจยองมาที่จักรพันธ์แก้วพรหมแล้วกูเอสตาเลือกยิงเรียบร้อยไปเลยครับ นี่ครับแล้วไม่มี ใครเข้าประกบเข้า สกัดกูเอสตาเลยครับทำให้ ตีไข่แตกตามขึ้นมาครับ1-1ครับ
That has certainly made things interesting. Yeah, it's always a dangerous time when you just scored.
มาที่มาสุก
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
มาดูกันว่า สุดท้าย แล้วนี่ จะยังไงครับคู่นี้ผลจะออกมายังไงเราอยู่ที่ชาววัด กลับมาที่สหรัฐวงศ์สุวรรณ โตตินี่ เปิดบอลได้อันตรายมากครับ ต้องระวังเลยครับบุรีรัมย์ เอาจังหวะนี้อยู่ที่สุรชาติสุรพัฒน์ ยิงไปก็ยังติดอยู่ครับสุรชาติแล้วก็
That'll be the final action of the first half.
หมดเวลา ใน ครึ่งเวลาแรกครับ
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, but it has been more than decent to watch.
เป็นเกม ที่ สูสี เลยทีเดียวครับ สำหรับเกมใน ช่วงครึ่งแรกก็จบลงไป ที่
Looking around for the first 45 minutes.
สกอร์ 1-1ครับ
That was a fantastic 45 minutes of football.
โดยเป็นเจ้าบ้านอย่าง
I believe hopefully more of the same in this second half.
บีจี ปทุมยูไนเต็ด ครับ ออกนำ
Well, they come for the break with nothing to separate them.
บุรีรัมย์ไป ก่อน และถัดจากนั้นไม่ นานครับก็เป็น
The score 1-1.
ทางด้าน BuriramUnited ครับ ไล่ตีเสมอขึ้นมาครับเป็น 1-1 สถิติในช่วงครึ่งแรกครับ เรา มาดูจาก ในด้านการครองบอลครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนี่ ครองบอลอยู่ที่ 66% บุรีรัมย์ครองบอลอยู่ที่ 34% โอกาสในการทำประตูครับ BG ปทุมยูไนเต็ดมีโอกาส2ครั้งตรงกรอบ2ครั้ง ทางด้านบุรีรัมย์ก็ มีโอกาส2ครั้งเหมือนกันครับตรงกรอบไป1ครั้ง ในขณะที่การผ่านบอล ก็เป็นทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับสามารถทำได้เหนือกว่า BuriramUnited ครับ ผ่านบอลไปได้ถึง35ครั้ง BuriramUnited ผ่านบอลไปได้19ครั้ง นี่ครับประตูแรก มาอย่างรวดเร็วครับใน นาทีที่34ครับจากการเปิดของ โตติมาให้บาลอสทาเดลี่ครับนี่ครับเปิดมาแล้ว จักรยานอากาศไปอย่างสวยงามครับ เรียกว่าเป็นนักเตะที่อันตรายเหมือนกันครับสำหรับคู่แข่งแล้วจังหวะนี้ครับศาสลักยิง ก็ยัง ไม่เข้ากรอบครับยิงไปก็ยังไปชนเสาอยู่โชคดีครับที่บอลมัน ไม่เปลี่ยนทางเข้าประตูไปแล้วมาในนาทีที่ 42 จังหวะของจักรพันธ์แก้วพรหมจ่ายมาให้กัวซ่า ยิงตีเสมอตามขึ้นมาครับเป็น 1-1 แล้วมาใน ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับ บีจีปทุมมีจังหวะที่จะได้ประตูอีกครั้งแต่ก็ โดนเคลียร์ออกไปก่อนครับ แล้วตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา ชมเกมใน 45 นาทีหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับบุรีรัมย์ จะได้เป็นฝ่ายบุกบ้างมาที่อภิวัฒน์
And so we're off again.
ง่วลำหิน ต่อมาที่นฤบดินทร์ สุภโชค จักรพันธ์ สุภโชคอีกทีหนึ่ง แล้วไหลมาให้นฤบดินทร์
Sneaks it from behind.
นฤบดินทร์ยังไงดี
So who's he picking out?
นฤบดินทร์เปิดจังหวะนี้แล้วสุภโชคมุม
Gets out.
ไม่เข้าครับยังติดเซฟของชัดชัยบุตรพรหม
Great save, real class. Oh, that's a sparkling save.
ยังทำหน้าที่ดี
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
สำหรับชัดชัย บุตรพรหมดูกัน อีกครั้ง นฤบดินทร์เปิดจังหวะนี้มาแล้วสุภโชค ล้มตัวโหม่งจังหวะนี้ครับก็ยัง ติดเซฟของชัดชัยบุตรพรหมครับ บุรีรัมย์จะได้เตะมุมครับโดย รัตนากรใหม่คามิ รัตนากรเปิดจังหวะนี้มาแล้วแจยองแจยองได้ไหมแจยอง ไม่ได้ครับ
Gets good distance on it.
ผู้เล่นบีจียังแก้ไขได้แล้วอยู่ที่สัสลักษ์ มาที่นฤบดินทร์ รัตนากร รัตนากรมา ที่สุภโชคสุภโชคยังติดอยู่เอาจังหวะนี้ยังไง
He's had a look. Good
สุภโชค ยิง
chance to shoot.
ไม่ได้ครับ ไปเข้ามือของชัดชัยบุตร พรหม
He had to move.
ยังยิงเบาไป อยู่
That's just literally gone into his hands.
แล้วเปิด มา ให้มาสุก มาสุกสราวุธมาสุก ยังโดนเบียดอยู่แต่ยังไปได้
Chance to play it in.
ยังไงครับมาสุก
He's making good use of his strength there.
จ่ายขึ้นกันมาให้ทิติ
Just refuses to be out-muscled.
พันธ์ ทิติพันธ์ เปิดจังหวะนี้มา
Crosses into the box.
ก็เข้ามือของศิวรักษ์ มาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ต่อมาที่จักรพันธ์ จักรพันธ์เปลี่ยนมาให้รัตนากร รัตนากรชิปจังหวะนี้มาสุภโชค กูเอสตากูเอสตายังไงยิงเรียบร้อยครับโก พลิกขึ้นนำแล้วครับสำหรับ
That is complete.
BuriramUnited จากแบร์นาโดกูเอสตาคนเดิม
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
กลับมาพลิกขึ้นนำแล้วครับหลังจากที่ในช่วงครึ่งแรกนี้โดน บีจีปทุมยูไนเต็ดยิงออกนำไปก่อนดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้รัตนากรชิปมาให้สุภโชคสารชาติแล้วจ่ายต่อมาที่กูเอสตาเลือกยิงไปแบบนี้ครับ ชัดใจก็ สุดจะรับได้แล้วครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะการจ่ายของสุภโชคสารชาติ มาที่แบร์นาโดกูเอสตา เป็น2-1ครับ แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับถอดจักร
BuriramUnited are able now to make their substitution.
พันธ์กับกูเอส ตาออก
It's been on the cards for a few moments now.
ใส่สุภ ชัยใจเด็ดกับ นัสเซอร์บาราซิสลงเล่นแทนครับ
BuriramUnited get themselves into the lead.
2-1ครับ
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
บุรีรัมย์ พลิกกลับมาขึ้นนำ แล้วจังหวะนี้อยู่ที่ วิกเตอร์คาโด โซ โตติ สหรัฐปองสุวรรณ สหรัฐ เปิดมา พันษาเคียวออกได้ ยังอยู่ที่มาสุก แล้ว
Looks to clip it forward.
จังหวะนี้ตูเนสโมงมา เอายังไง
Ball's come loose and the chase is on.
จังหวะนี้ สุภชัย
Bangkok Glass are definitely not going down without a scrap.
สุภชัยแย่งได้ เอา
Their attitude just can't be faulted.
จะไหลไปให้บาราซิสไม่ทันครับ น้ำหนักมันไม่ได้ แล้วมาที่มาสุก มาสุก ดวลกับสุภชัย ชาววัด
Battles to win it back.
โดนแย่งไปสุภโชค
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box.
มาที่บาราซิส บาราซิส
And if it means a long punt, then so be it. They've got to give themselves a chance.
ไหลมาให้สุภชัยใจเด็ด ฟาวครับจังหวะนี้
Wrestled off the ball. Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
เป็น
Ref's been lenient here.
สุภชัย ใจเด็ดครับตัวสำรองที่
They don't get too many more chances.
เพิ่งลงมาครับโดนทำฟาวไปจังหวะนี้
So who's he going to be aiming for here?
จะเป็นรัตนากรใหม่คามิคนเดิมครับ รัตนากร เปิดจังหวะนี้มา
Coming thick and fast, it's another set piece.
ก็ลึกเกินไปครับไม่มีอะไร
BuriramUnited probably could have killed things off, but they should be okay here.
แล้วบีจีขอเปลี่ยน ตัวครับเอาทิติพันธ์ออกใส่สันติภาพจันงอมลงเล่นแทน
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
ซินวา จ่ายมาให้วิกเตอร์
Hoists it forward.
โตติ พีรพงศ์
BuriramUnited need to hold on for a few more moments.
สุรชาติ มาที่โตติ โต ติ
Oh, really good feet from him.
เอา นฤบดินทร์แย่งได้
Gets it back.
แล้วก็จบเกม ครับ
He looks at his watch and blows his whistle.
เป็น BuriramUnited ครับ บุกมาเก็บ3แต้มใน
BuriramUnited did it the hard way.
ถิ่น
Testament to their great powers of recovery.
บีจีปทุมยูไนเต็ดไปได้
They have defied the odds.
2-1 ครับ
What were your thoughts on today's game then, Jim?
ก็ เป็นอีกหนึ่งเกม ครับ
Well, this is a team that doesn't look as if it's daunted away from home.
ที่ บุรีรัมย์สามารถเก็บ 3แต้มไปได้
They were organised and determined, and doesn't surprise you then if that standard is maintained.
แล้วตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ ครับ เริ่มจากนาที ที่ 34 จากจังหวะการเปิดของ กาเซียโตติครับเปิดมา
Thanks for Jim. We both wish you a very good evening.
ให้ บาลอสซาเลรี่ สังหารประตูแรกด้วยจักรยานอากาศไปแบบนี้ครับ ดูกันอีกครั้งครับ เดี๋ยวเนี่ยกาเซียโตติเปิดจังหวะนี้มาแล้ว บาลอสซาเลรี่จักรยานอากาศไปเรียบร้อยครับ 1-0 แล้วถัดมาในนาทีที่ 39 จังหวะของสัสลักษ์ไหประโคนยิงไปก็ ไปชนเสาสองครับ เกือบจะได้ประตูที่1ครับ สำหรับผู้มาเยือน แล้วในนาทีที่ 42 จองใจยอง จ่ายบอลมาให้จักรพันธ์แล้วต่อมาที่กูเอสตาเลือกยิงจังหวะนี้ครับทำให้ ไล่ตีเสมอขึ้นมาเป็น 1-1 แล้วมาในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรก จังหวะของสุรชาติสารพิมพ์ยิงไปก็ยังติดผู้เล่นของ BuriramUnited แล้วมาในช่วงครึ่งหลังครับ นฤบดินทร์เปิดจังหวะนี้มาให้สุภโชค โน้มตัวมง จังหวะนี้ก็ยัง ติดเซฟของชัดชัยบุตรพรหมครับ แล้วมาในนาทีที่ 72 รัตนากร ชิปมาให้สุภโชคสารชาติแล้วต่อมาที่กูเอสตาซัดประตูที่ 2 ให้กับผู้มาเยือนครับทำให้พลิกขึ้นนำเป็น 2-1 แล้วก็ ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มครับ จบ ลงไปด้วยสกอร์นี้ครับ 2-1 โดย วันนี้ผู้ชนะก็เป็น แข่งสายฟ้าอย่าง BuriramUnited ครับ ก็เป็น เกมที่บีจีปทุมยูไนเต็ดนี่ พลาดเก็บ3แต้มอย่างน่าเสียดายครับ พวกเขานี่ ทำประตูออกนำผู้มาเยือน ได้ในนาทีที่34ครับ แต่สุดท้ายครับพวกเขาก็ ไม่สามารถรักษาสกอร์ได้ครับ ต้อง พ่ายแพ้คาบ้านให้กับ BuriramUnited ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ เดี๋ยวเรามาดู สถิติในเกมนี้ที่เกิดขึ้น ตลอด 90 นาทีกันครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ วันนี้ BG ปทุมทำได้ดีกว่าครับครองบอลอยู่ที่ 60% บุรีรัมย์ ครองบอลอยู่ที่ 40% โอกาสในการทำประตูครับ BuriramUnited มีโอกาส 5 ครั้งตรงกรอบ 4 ครั้ง ส่วนทางด้าน BG ปทุมนี่วันนี้ โอกาสทำประตูน้อยมากครับมี 2 ครั้งตรงกรอบ 2 ครั้ง ใน เรื่องการผ่านบอลครับ ก็ยังเป็น BG ครับที่ในวันนี้ทำได้ดีมากกว่าบุรีรัมย์ครับ ผ่านบอลไปได้ 56 ครั้ง สำเร็จไป 48 ครั้ง ส่วนบุรีรัมย์วันนี้ ผ่านบอลไป 42 ครั้งสำเร็จไป 36 ครั้ง แล้วในด้านการตัดบอลครับ วันนี้ก็ ตัดบอลไปได้คนละ 4 ครั้งเท่ากันครับ โอกาสในการเซฟครับวันนี้ ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ ต้องมีจังหวะในการเซฟไปถึง 2 ครั้ง และผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ครับ เป็นผู้เล่นจากสโมสรฟุตบอล BuriramUnited ครับ ผู้เล่นหมายเลข 21 เบร์นาโด กูเอสตา และตอนนี้เรามาดูผลการแข่งขันในคู่อื่นครับ โปลิสเทโรเสมอ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 0-0 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้าน เอาชนะตราด FC 1-0 การท่าเรือ FC วันนี้ก็ เสมอกับ นครราชสีมาในบ้านของ สวาทแคท 2-2 ราชบุรีมิตรผลวันนี้ก็ เก็บได้เพียง1แต้มเหมือนกันครับโดยพวกเขา บุกไปเสมอกับพีทีประจวบ 1-1 และทางด้าน ฉลามชลชลบุรีครับวันนี้ก็ เป็น อีกหนึ่งเกมครับที่บุกไปเก็บ3แต้มจาก สมุทรปราการซิตี้ได้ 1-0 ทางด้านสุพรรณบุรีครับก็เก็บ3แต้มได้เหมือนกัน โดยบุกไป เอาชนะระยอง FC ได้ 1-0 และคู่สุดท้ายครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย 1-1 มาดูสรุปตารางคะแนนครับอันดับที่1 BuriramUnited มีอยู่42แต้ม ยังไม่แพ้ใครในลีกครับ อันดับที่2เป็น True Bangkok United มีอยู่32แต้ม อันดับที่3เป็นทางด้านชลบุรีครับขยับขึ้นมา มีอยู่24แต้ม อันดับที่4สมุทรปราการซิตี้มีอยู่24แต้มเท่ากันครับ อันดับที่5หล่นลงมา เป็นการท่าเรือ FC และอันดับ6อันดับ7ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เป็น โปลิศเทโรครับยังรักษา อันดับที่6ไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับ อันดับที่7ก็ยังรักษาตำแหน่งได้เหนียวแน่นเหมือนกันครับ เป็นทางด้าน พีทีประจวบครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และในครั้งหน้าครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน จะเป็นเกม ฟุตบอลในรายการ AFC Champions League ของรอบแบ่งกลุ่ม นัดที่2ครับ โดยจะเป็น ทางด้าน BuriramUnited ครับ จะเปิด สนามช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ ซานตงลู่เหนิงครับ ก็ใน นัดแรกของรอบ 16 ทีมนะครับ BuriramUnited ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับ ก็ สร้างความกดดันให้ ทีมคู่แข่งอย่าง ซานตงลู่เหนิงได้ไม่น้อยครับ และในครั้งหน้าเกมคู่นี้จะ สนุกแค่ไหน ก็ต้องมาติดตามกัน ในครั้งต่อไปครับ และสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณ ทุกท่านสำหรับการติดตามตั้งแต่วินาทีแรกจนถึง วินาทีสุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ และตอนนี้ก็หมดเวลาของผม ลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ กับ เกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับ ในรายการ ฟุตบอลสนุกๆกับพีสมาย วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ